สวัสดีค่ะ พบกับรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะ สาธุ
อริยะ อืมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน อันนี้ก็พร้อมจะบานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย อีกนิดนึง ตุ่มดอกออกมาแล้ว พวกนี้คือต้นกล้าที่จะเอาไป ขายตลาดอริยะ แต่ดูท่าเราคงไม่ได้ขายตลาดอริยะเนาะ
อือหือแน่เลย
<laughs> น่าจะได้ลงบ้านลาดนี่แหละดูท่าทางแล้ว อันนี้เชียงดาค่ะ เอ่อเม็ดถั่ว เม็ดถั่วถั่วพุ่มอ่ะ มันร่วงลงสองเม็ด ดูดิ มากันเต็มเลย ก็เลยเก็บมันไว้ตรงนี้ก่อน ถ้ามันล้ำถนนก็เหยียบไม่เหยียบไปบ้างไม่เป็นไร ร่วงลงมาใส่ใส่ไอ้ตรงเนี้ยกองปุ๋ยพอดีเลยใส่พอทำค้างให้ไม่ขึ้นค้างไว้ลง ลงล่าง มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือเนาะเมื่อก่อนมันจะอยู่กับโต๊ะ แต่ว่าไม่ใช่โต๊ะผักนะแต่เป็นโต๊ะตัดผ้า วันวันหนึ่งก็อยู่แต่เงี้ยนั่งเขียนแบบแล้วก็ เขียนแบบแล้วก็ตัดแล้วก็เย็บอะไรอย่างเงี้ย คือ มันอยู่ตรงนั้นอะมีอยู่วันหนึ่งนะ เรียกว่าลูดลงไปลงไปกองกับพื้นอะ ยืนยืนอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะ
ขยันจัด
อ่ะลูดลงไปกองอยู่กับพื้นเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ณเวลานั้นมันถามเลยมันมีคำถามขึ้นมาในหัวเลยอะ ว่าเฮ้ยทำไปทำไมอะ ทำไปทำไมเยอะแยะ ถ้าพร้อมเราจะขายเราก็ขายเราไม่ เรา จะปลูกเราก็ปลูกไงฮะ ของของเรามีอยู่แล้ว อันนั้นจะเป็นหนุมานหนุมานประสานกายตัวนั้น
ไปดูกัน
อันนี้อันนี้เขาแกะ เขาแกะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ อันนี้จะเป็นหนุมานประสานกาย น่าจะประมาณสักสามสี่ร้อยต้น
อืม
ค่ะ
นี่เลย
แล้วก็ โกศลพันธุ์นี้ โกศลพันธุ์นี้เจ้าโถทอง
อืม
ถ้าไอ้พันธุ์เนี้ย คือจริงๆอยากให้ปลูกเยอะ
อืม
อร่อย <laughs> ไม่ใช่ใส่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเนี่ยค่ะ ตัดอย่างเงี้ย
เอาไว้ชำ
เอาไปลวกเป็นผักสดไอ้เป็นผักลวกก็ได้เป็น เป็นอะไรอ่ะน้ำน้ำที่เราลวกผักไอ้ลวกโกศลเนี่ยมันก็เป็นสต๊อกได้ด้วยเป็นน้ำสต๊อกได้ด้วย
อืม หลายคนบ้านไร่เขายังไม่ค่อยรู้จักกันเลยอ้อม
ไว้ทำกับข้าว อ๋อใช่เพราะว่าพอเปิดตัวปุ๊บยอดมันจะหายหมดไง
อืมเขาจะมาลุมตัด
ไม่ได้ชำ <laughs> มันจะไม่ได้ชำ
เออ นี่คนนี้รับงานหนักนี่คนนี้
เพิ่งจะเอาออกเพิ่งจะเอาออกจากโรง ชำประมาณสักสองอาทิตย์ได้
อืม ใบมันเล็กมาก
อ่าอันนี้เล็บครุฑตระกูลเล็บครุฑ อันนี้ครุฑกุ้งฝอยอันนี้ครุฑกุหลาบ อันนี้ครุฑลังกา
อืม
เนี่ยไอ้เจ้านี่กับเจ้านั่นเหมือนกัน
โอเค อืม
ไอ้กันนู่นไอ้เจ้านู่นช้องนาง
เยอะมาก
อืมเพิ่งจะเอาออกมายังไม่ค่อยยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยสดเท่าไหร่
ไปไหนก็ได้
แล้วโต๊ะนี้ก็เพิ่งจะทำเสร็จนะ
อือฮึ
<laughs>
ลาดังสายลม ใคร หลงชมต้องคมใจ เป็นแค่เพียงหากชีวิต คลื่นถูกคลื่นปิดซัด
พอ พอมันมีคำถามนั้นน่ะทีนี้มันต้องการคำตอบ หาคำตอบ ชีวิตเกิดมาทำไม เราไม่เคยป่วยหนักอะไรขนาดนั้นไง รูดลงไปกับโต๊ะแล้วก็เขาต้องหามส่งโรงพยาบาลอะ
คลื่นทุกคลื่นสุขพัดประโลมหาใจระงม รอยยิ้มและหยดน้ำตา
พอป่วย ก็ไปหาคำตอบเอ๊ะมันมีคำถามว่ามันเกิดมาทำไมเกิดมาทำไม เท่านั้นแหละ ก็คือหาเลยคราวนี้คำตอบคืออะไร ในขณะเดียวกันก็ทำงานไปด้วย ก็เปิดฟังไปด้วยฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนจนมาเจอท่านจันทร์นะ มันเปลี่ยนเลยคราวนี้
ใจได้เยือนนรกได้ขึ้นสวรรค์ รูปรสกลิ่นเสียงก็เพียงแค่หมอกควัน ชีวิตแสนสั้นเกิดมาทำไม
อ๋อชีวิตมีแค่นี้เองเหรอ อ๋อชีวิตมีแค่นี้เองเหรอเท่านั้นแหละค่ะจบเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเออ มันมันสำรวจแล้วว่าของเรามีอะไรมั่ง มันมีอะไรมั่งที่เหลือภาระที่เหลืออยู่ก็ทำให้เสร็จแล้วก็ตัดจบ เอาแค่นี้พอสำหรับตัวเองมันมีแค่นี้ใช้แค่ใช้แค่นี้ก็พออะไรเงี้ย ก็จบเลยแล้วก็มา แต่อันนี้เนี่ยมาเรียนรู้เอาใหม่ ไม่ใช่สิ่งที่เรารู้มาก่อนเลย แต่เราเหมือนนักวิทยาศาสตร์อะ คือเราอยากรู้อะอยากรู้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่า พ่อครูบอกว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกใช่ไหมบอกบอกพวกเราว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก เราก็รู้สึกเอ๊ะอาหารเป็นหนึ่งในโลก มันเป็นยังไง พอเข้ามาปุ๊บมันก็ได้ได้อยู่กับที่เขาขายผักอะ เราก็อยากรู้ว่าผักเนี่ย มันปลูกยังไง <laughs> มันก็เลย จากที่วิ่งไปดูสวนต่างๆเข้ามาเนี่ยนะเพื่อที่จะเอาของเข้าร้านอะ เราก็เลยกลายเป็นเป็น คืออยากรู้ก็ไปถามเขามั่วไปหมดแหละโอ้ยพี่อันนี้ปลูกยังไงอันนี้ดูแลยังไงอันนี้ คือคือวิธีบริหารจัดการเขาเนี่ยเขาทำยังไงอะไรเงี้ย จนวันหนึ่งเราป่วยมากเลย ก็เลยได้มานั่งทำเอง คือมันรู้สึกว่ามันมีความสุขมากกว่าที่เราวิ่งหาเงิน เยอะเลย <laughs> เรารู้สึกเออเฮ้ย มันได้ทำแล้วได้กินจากมือที่เราทำเองนะ เรารู้สึกว่าโอ้โหเว้ย ดีใจมากตรงที่อะไรตรงที่เราได้ปลูกแล้วได้กินเองอ่ะ แค่นั้นแหละมันก็เลยเป็นเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้เราทำได้เราทำได้มันก็ทำมาเรื่อยๆ ประมาณนี้ค่ะ แต่ถามว่า มันสบายกว่ากันไหมอันนี้ลำบากกว่าเยอะ ลำบากกว่าการ เปิดร้านตัดเสื้อนะเยอะเพราะอะไรเพราะมันสกปรกเปื้อนเหนื่อย สารพัด แต่ว่าความรู้สึกที่เราที่เราได้อะ มันดีกว่าอันนั้นเพราะอันนั้นเรารู้สึกว่า เหมือนเราหลอกเหมือนเราหลอกคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เราไม่ได้หลอกใคร แต่เราทำในสิ่งที่มันดีที่สุดแล้วล่ะอะไรเงี้ย ให้เขาได้กินให้เขาได้ใช้ มันก็รู้สึกว่าเออ อย่างน้อยๆอ่ะถึงแม้มันจะเป็นไม้ประดับเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออ มันก็เป็นอาหารตานะ และถ้าหากว่าเราทำแล้วมันขายได้ในราคาถูกๆอ่ะ มันก็ดีกว่าเขาที่ไปปั่นราคากันแพงๆใช่ไหม อ่าพายุปั่นให้เรียบร้อย <laughs> พอลงมาก็ทับหมดเลยนะทั้งมะละกอทั้งไอ้มะกรูดบักพริกอะไรพวกนี้ทับหมดเลย อ่าเอา
โอ้
จะได้จะได้กินก่อนตอนตอนน้ำ ยังไม่ลด กองเมื่อไหร่แล้วก็เก็บกินไปเรื่อยๆ
อันนี้เรากินได้ทั้งปีแล้วอ้อม ใครๆก็อยากได้ อีตู่
คือของจำเป็น อันนี้คือของจำเป็น ของจำเป็นต้องใช้
อืม
แล้วก็มีกะเพรา มีโหระพาอยู่ฝั่งนู้น ก็คือพ่อสมัยมาเตรียมละ
อืม
พ่อสมัยมาเตรียมที่
อืม
ก็ แกบอกพร้อมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะขนไป
อืม
ขนต้นกล้าไปให้ปลูก อันนี้ ผักหวานบ้าน
อืม
ก็คือเป็นเป็นต้นกล้าผักหวานบ้าน พร้อมที่จะถ้าเรามีที่เราก็ลงได้เลย
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นหน่อกล้วยที่
ดูก่อนเนาะ
เอามาผ่าตา
อืม
ผ่าตาแล้วชำไว้
กล้วยพันธุ์อะไรนะ
อันนี้เป็น นางพญากับ ต้นแดงๆอ่ะจะเป็นนางพญาแต่ว่าต้นออกขาวๆนิดนึงก็จะเป็นกล้วยน้ำไทย มีกล้วยน้ำว้าอยู่แต่ว่ายังยังไม่ได้มีเวลาผ่ามันเลย
อือหือ
ออกตั้งแต่นู่นตั้งแต่ น่าจะสองอาทิตย์ที่แล้ว
เล็ก
ขึ้นก็มีไม่ขึ้นก็มีไอ้ที่ไม่ขึ้นก็ไม่ใช่จะไม่ขึ้นนะ
ๆอืม
ยังต้องรออีกหน่อย
ค่ะ
ตอนที่ อันนี้คือคือเอามาลงตอนที่ฝนแบบกระหน่ำ เยอะแยะ
ใช่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อน
เมื่อเดือน สักสามสัปดาห์ที่แล้ว พอพออากาศมันเย็นมันชื้นเนี่ยมันจะช้ำไอ้มันจะเพาะพวกนี้ไม่ค่อยขึ้น พอเราลงไปปุ๊บถ้าเราไม่อบอย่างเงี้ย เม็ดจะเน่า
อืม อือหือ
ก็เลยต้องใช้วิธีนี้
ค่ะ
ก็เพิ่งขึ้นมาแค่เนี้ย
มีเก็บดำเป็นหลักนะอ้อม
แกบดำเป็นหลักค่ะ แกบดิบแกบดำแล้วก็ดิน แกบดิบกับกับดินเนี่ยอย่างละส่วน
อือหือ
อ่านอกนั้นเป็นแกบดำ
อันนี้เหรอ
ใช่หมดเลย
พร้อมรอ
ข้างบน
โครงโครงเรือนทั้งหมด
ใช่ไอ้ข้างล่างเนี่ยเพิ่งจะเอาหน่อกล้วยออกไป
อืม
เพิ่งจะเอาหน่อกล้วยออกไป
ค่ะ
ค่ะ แต่นี่คือโปรเจกต์ที่ทำทำเป็นของพี่พลอยนะ ทำเป็นงานตลาดอริยะนะ
อืม
แต่ก็ยังไม่แน่อีกเหมือนกันว่า มันจะได้ใช้งานตลาดอริยะหรือจะใช้งาน หลังน้ำรถ
ค่ะ กองใบไม้กองปุ๋ยก็มี
เนี่ยเพิ่งเอาออกมา เพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้านี่ ยังไม่ได้รดน้ำเลย
ถ้าใครตกงานมานี่เลย เดี๋ยวจะโกยคนมา
อันนี้ อันนี้กล้วยกล้วยเล็บมือนาง
อือหือ
เล็บมือนางนี่สามร้อยกว่า สามร้อยกว่าถุง
ค่ะ
ทางนู้นก็จะเป็นสเลเตเป็นดอกดาหลาแต่ว่า พอทำไปสักพักนะต้นไม้ใหญ่ๆต้นเนี้ย ล้มลงมาเฉยเลย
อืมมาทับอีกทีหนึ่ง
เกือบอะ
อื นี่จะเหมือนดงโรงเรียนอนุบาลของต้นกล้าไม้ทั้งหมดแหละ
อ่าใช่ค่ะ ก็ คือเขาเขาก็ได้แดดอยู่เหมือนกันแต่ว่าคือเราไม่มีที่ว่างๆเท่าไหร่อะเนาะ
อืม
ก็เลยต้องหาที่ตรงนี้ก็ได้แดดอยู่แล้วตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะ คือพร้อมจากอนุบาลอะ เดี๋ยวพอมัน แดดจัดๆแล้วก็ค่อยโตมากกว่านี้เราค่อยจับแยก ยกต้นที่มันสวยที่มันแบบสูงเท่าๆกันอะออกไป
ค่ะ
นี่เป็นเล็บมือนาง
กับอายุประมาณสักเท่าไหร่นะอ๋อ
คะ
อายุอายุกล้วยเล็บมะนาวเท่าไหร่นะ
เนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวนะสิบ น่าจะเดือนหนึ่งนะ จากผ่าผ่าเป็นชิ้นๆนะ
อือฮึ
<laughs> ผ่าเป็นชิ้นๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีภาพให้ดู
เสียดาย ไม่ได้มาดูตอนผ่า
ผ่าเป็นชิ้นๆเป็น ไอ้นั่นเอา ก็เด็กๆกลับมาช่วยผ่า อันนี้เป็นกล้วยไข่ อันนี้เป็นกล้วยไข่อันนี้เป็นนางพญา
อืม
มันก็จะมีทั้งผ่าตายมีทั้งหน่อเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
อืม
หน่อใหญ่ถ้ามันดูว่ามันเออสมบูรณ์แล้วก็ใส่ไปเลย
โอเค
เออ เตรียมไว้ขายงานปีใหม่เหมือนกัน มันต้องเอาออกแล้วอะ
อืมมันอบอ่ะ
ข้างในเนี้ย เกาลักไทย เกาลักไทยแล้วก็เล็บครุฑ
อันนี้
เกาลักค่ะ มันต้องเอาออกแล้วอะ
โอ้นี่ต้นเกาลักแล้วเนี่ย
ฮะ
โอ้เกิดมา โอ้เกาลัก
เกาลักไทย มันต้องเอาออกแล้ว
ออก
อ่ะอันนี้คือ อันนี้คือที่เราจะเอาไปลง ปลูก นะ ที่เราเตรียมไว้จะไปปลูก หลังน้ำลด
มะเขือ
ค่ะอันนี้เป็นมะเขือเป็นพริก เนี่ยวันนี้ยังไม่ได้รดน้ำเลยเนี่ย ยังไม่ได้รดน้ำให้เลย
ฮะ
สายมาหน่อย
เลย
เนี่ยพริกฝั่งนี้มันแตกยอดใหม่แล้ว เริ่มแทงยอดใหม่แล้วค่ะ
โอ้โห
ไวมากเหมือนกันนะ
ระยะเวลาที่ปลูกพริกเนี่ย
รุ่นเนี้ย แตกยอดใหม่ละ
อือหือ อันนี้เด็ดก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เด็ดก่อนค่ะ
อ๋อ
ต้องเด็ดยอดก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยลง
อืมอันนี้เด็ดละ
ถ้าเราไม่เด็ดยอดก็จะไม่แตกใหม่ ตรงนี้จะเล็กกว่า ทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าพัน
โอ้โห
ค่ะทั้งพริกทั้งมะเขือเนี่ยนะ ที่เตรียมให้อยู่ตอนนี้คือห้าพัน กว่านิดหน่อย
เด็ดยอดแล้ว
วันไหวลับไปดังเช่นเมฆหมอก กลืนเอาความช้ำชอกและความสุขสม ก็เพียงพัดผ่านมา
พอพอเครื่องนั้นมันสูบออกแล้ว
ลาดังสายลม
มันก็จะเอาตัวนี้
ไป ก็ไม่ต้อง
ตัวนี้ก็สิเติมน้ำให้เราโดยแบบอัตโนมัติคือกัน โดยใช้บอลวาล์วเป็นตัวคุม
อืม
ใช้บอลวาล์วตัวนี้เป็นตัวคุมไอใช้ลูกบอลเนี่ยเป็นตัวคุมตัวตัด สมมุติว่าน้ำลงเยอะมันบอก
มันก็จะเปิด
อ่ามันก็เติมอย่างนี้ให้
อ๋อ น้ำนี่มาจากแท้งใหญ่
อ่าใช่ แต่ทีนี้พอน้ำมันพอแล้ว
มันก็จะตัด
นะ มันก็ตัด
อ๋อ
นะ มันก็จะเติมให้เราเราปล่อยออกปุ๊บมันก็จะเติมให้ปั๊บเลย
แล้วน้ำน้ำตรงนี้ก็คือสำหรับดูดออกไปแต่ละที่
ใช่
แล้วก็ผสมจุลินทรีย์ในนี้ป่ะครับ
ผสมจุลินทรีย์อยู่ในถังนู้น
อ๋อ
อันนี้ก็มีถังเป็นอีกชุดหนึ่งเหมือนกัน
นี่ก็คือ เหมือนเอาน้ำมาเก็บที่นี่ด้วย
แอนตรงนี้จะเป็นที่เก็บน้ำเฉยๆ โอ้ ลมมาขึ้นอันนี้คือเลี้ยวหอม หรือว่านสาวหลงนั่นเอง ใบเป็นกำมะหยี่เลยนะพี่
ดมให้
แต่ว่าไอตัวนั้นจะเป็นจะเป็นใบที่แบบว่า ไม่ค่อยมีอะไรแต่ไอเจ้าเนี่ยจะมี เจ้านั้นไม่มีกลิ่นแต่เจ้านี้จะมีกลิ่น หอม แต่ว่าแล้วแต่คนชอบ
โอ้โหหอมจริงๆด้วย
อืมหอม แต่ว่าถ้ารากเนี่ยจะหอมอีกแบบนึงนะ
อืมหอม
ถ้ารากเขาจะไม่หอมแบบนี้นะ รากจะหอมเหมือนปุ้ยกั๊ก
มันมัน
ส่งกลิ่นหน่อยดิ
ส่งกลิ่นนะ หอมมาก
เออ แถวนี้มันจะมีสมุนไพรเยอะ
มันเหมือน
ถ้าคนถ้าคนไม่รู้จักอ่ะ
เออมันเหมือนกลิ่น
กลิ่นคล้ายๆปุ้ยกั๊กอ่ะ
อืมใบมันเป็นหยาบๆสากๆแต่ว่าเนียน
อ่าแต่ว่าใต้ใต้ใบเขาเนี่ยเป็นใต้ใบเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนกำมะหยี่
เออ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
อ่ะอันนี้อีกกลิ่นนึง
เอา
นี่ถ้าถ้าสมมุติว่าคนเดินเข้ามาแล้วไม่ไม่รู้จักต้นไม้นะ
อ่ะฮะ
เจ้าจะตัดสมุนไพรทิ้งไปแบบหลากหลายเลย
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือเขยตายแม่ยายชักปลก <laughs> แก้พิษงูอย่างดีนะเจ้านี่
อันนี้แก้พิษงู
เออ
แก้พิษงู
หอม
หอม
หอมสดชื่นไอ้เจ้านี่
เก็บเก็บ
<laughs> ไปอ๋อไอ้เจ้านี่มันไม่ใช่ขานะ
อือฮะ
มันคือเร็วนะ
แต่ลักษณะมันเหมือนข่าเลยนะ
อ่าลักษณะเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่เป็นกอเหมือนกัน จะออกมาลักษณะเหมือนรากหญ้าคาน่ะ
อือฮึ
โน่นแม่เขาอยู่โน่นอันนี้เขาจะขยายออกมาแบบนี้แบบนี้
อือฮึ
ยาวไปเลยแล้วเวลาเขากินเขาก็จะกินเนี่ย เขาจะกินตรงนี้ กินรากมันแบบเนี้ย
ค่ะ
กินรากกินยอดอ่อนสมมุติจะกินเนี่ยเขาจะเอาอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหม
อือฮึ
นี่ไปแล้วนี่ รากไปแล้ว ขยายพันธุ์ต่อหน่อใหม่ไปแล้ว
อือฮึ เฮ้ย
ตรงนี้ช่วยขับลม
อืม
พวกนี้เป็นเร็ว ไอ้เจ้านี่มันหอม อันนี้หอมเขียวนะ
อือฮึ
เจ้านี้หอมเขียวนะเนี่ย
อือฮึ
ใบด่าง <laughs> กล้วยใบด่างจากที่เรามาอันนี้อันนี้เม็ดเม็ดที่ใบนะ อันนี้คือเม็ดที่ใบ กระถางเนี่ยลงไปสี่เม็ด สี่เม็ดอย่างเงี้ยนะคะ นี่พี่ดูคืนมานะ อันนี้คือที่เขาคืนมาให้เรา ลงไปสี่เม็ดเล็กๆเนี่ย อันนี้ลูกบนใบ อันนี้คือหัว หัวเนี่ยพี่ดูนะ นี่ก็คือพร้อมแยกแล้วนะ ลงไปเม็ดเดียวแต่ว่าเนี่ยพร้อมแยกแล้ว สองหน่อแล้วนะ นี่คือตาหน่อเขาเนี่ย เนี่ย ถ้าสมมติว่าโตกว่านี้เขาก็จะแยกกันตรงนี้ ก็จะได้อีกหัวหนึ่ง
ค่ะ
เราลงไปแค่สี่เม็ดแต่เราได้คืนมาตั้งเท่าไหร่เนี่ย สองสี่ หก แปดสิบสิบสอง สิบสี่สิบหกสิบแปด สิบแปดหัว นี่ขนาดนี่นี่ฝ่อไปแล้วนะฝ่อไปมั่งก็มี เนี่ย นี่คือนี่คือบุกที่เราลงไปรอบที่แล้ว ซึ่งอยู่ในแปลงอีกเป็นหมื่นเลยถ้าปีนี้นะ จากหัวจากหัวเท่านี้ หนึ่งปีเนี่ยได้เท่านี้
อือฮึ
หรืออาจจะประมาณนี้ค่ะ อาจจะอาจจะประมาณนี้หรืออาจจะประมาณนี้หนึ่งปีคือได้หัวประมาณนี้ หัวโตขนาดนี้ แต่ทีนี้ถ้าเรามีพื้นที่อีก หัวขนาดเนี้ยเราต้องเอาไปลงขยายขยายให้ห่างประมาณเนี้ย ให้ห่างประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเซนอะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้ต้นใหญ่หัวใหญ่
อือฮึ
แล้วเอาไปแปรรูปได้
อือฮึ
ค่ะหนึ่งปีนะ หัวเท้ายายม่อมหนึ่งปีถ้าสมบูรณ์ ถ้าสมบูรณ์ก็จะได้ประมาณนี้ หรือว่าเล็กกว่านี้ก็มีแล้วแต่ความสมบูรณ์ของมัน เนี่ยหนึ่งปีจากเม็ดเล็กๆแต่ที่เราเห็นน่ะ เนี่ยหัวเท่านี้ก็มี
โอ้ ของข้ายิ่งยิ่งกว่าเพชรเลย
<laughs> แล้วแต่เราจะ แล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะเพียรเอาขนาดไหนอย่างเงี้ย
ปีหนึ่งนะ
หนึ่งปี
ก็ไม่ได้นับว่าเป็นเดือนนะ
เปล่าค่ะหนึ่งปีนับเป็นปี
นับเป็นปี โอ้โห
จากที่วิ่งไปหาของเขามาขาย กลับกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งทำเอง เออมันกลับรู้สึกดีกว่าไม่บีบคั้นตัวเอง
อืม
รู้สึกสบาย
มันบริสุทธิ์ใจ
นอกจากว่าเรากินเองแล้วนะ เราก็มีเพื่อนมีพี่มีพ่ออยู่ในวัดใช่ไหม อันนี้แหละมันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้มันน่าทำเพราะว่าอย่างเราไปไปซื้อของเขามาเนี่ย ไม่รู้หรอกนะว่าเขาใส่อะไรไปบ้าง มาทำเองเนี่ยมัน มันดีกว่า เรารู้สึกทุกคนปลอดภัยอ่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกได้เลยว่าเราเราเองเราก็ปลอดภัยใช่ไหมเราไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นสารเคมีหรือเป็นอะไรที่มันมันเป็นพิษเป็นภัยต่อคนอ่ะมันเลยรู้สึกว่าโอ้ตอบโจทย์ที่บอกว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกเนี่ย โอ้มันต้องมือเราเนี่ยทำ <laughs> มันก็เลยรู้สึกว่าเออน่าทำ และต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รูปรสกลิ่นเสียงก็เพียงแค่หมอกควัน ชีวิตแสนสั้นเกิดมาทำไม